สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารกีฬากันต่อนะครับมาดูเรื่องราวสรุปผลการแข่งขันเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามครับหลังจบการแข่งขันแล้วชาติอาเซียนมีทั้งหมดสี่ชาตินะครับที่แอดมินนะครับได้นำมา เรียบเรียงนะครับเพื่อแจ้งว่าสี่ชาตินี้นะครับมีเพียงทีมชาติไทยเท่านั้นนะครับที่มีแมตช์เอาชนะได้นั่นเองนะครับอันนี้วัดกันตามชาติอาเซียนนะรวมถึงคอมเมนต์ของต่างชาตินะครับคิดเห็นอย่างไรกับชัยชนะของทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นเองนะครับโดยที่สรุปผลงานทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดเนี่ยอยู่สี่ทีมชาตินะครับมีสี่คู่โดยที่กลุ่ม D ญี่ปุ่นพบกับเวียดนามเนี่ย ญี่ปุ่นเอาชนะเวียดนามไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับ กลุ่ม D อินโดนีเซียพบกับอิรักอินโดนีเซียแพ้อิรักไปหนึ่ง ประตูต่อสาม แล้วก็กลุ่ม E มาเลเซียพบกับจอร์แดนผลปรากฏคือมาเลเซียแพ้จอร์แดนไปศูนย์ประตูต่อสี่แล้วก็กลุ่ม F นะครับเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นชื่อเสียงของชาติอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับทีมชาติไทยพบกับทางด้านคีร์กีซสถานครับผลปรากฏก็คือทีมชาติไทยเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโดยที่นะครับทั้งหมดสี่คู่นี้นะครับเป็นนัดแรกในการแข่งขันเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามนั่นเองครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยก็เก็บแต้มได้นะครับซึ่งในนัดที่สองนี้เนี่ยนะครับทีมชาติไทยอยู่ที่กลุ่ม F นะจะพบกับทางด้านทีมชาติโอมานซึ่งต้องบอกว่าเป็นอันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกนะครับซึ่งจะแข่งขันที่สนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้แข่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดก็จะเป็นทางด้าน พี พี ที วี นะครับแล้วก็ จะมีทางด้าน T-Sport เซเว่น นะนี่ก็เป็นโปรแกรมนะครับการแข่งขันการถ่ายทอดสดคุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้เลยเดี๋ยวแอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูในลิงก์ในเว็บไซต์ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ได้อยู่หน้าจอโทรทัศน์นั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือทีมชาติไทยนะครับในนัดแรกเนี่ยเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับเป็นชาติอาเซียนทีมชาติเดียวที่มีชัยชนะนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งเพจของเวียดนามนะครับได้ซูฮก ช้างศึกของทีมชาติไทยนะครับโดยที่เพจ วี เอฟ เอฟ นะครับเป็นเพจอย่างเป็นทางการของสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเนี่ยคุณผู้ชมโพสต์ถึงทีมชาติไทยหลังเอาชนะทีมชาติคีร์กีซสถานไปได้สองต่อศูนย์ประตูนะครับซึ่ง กลายเป็นทีมชาติทีมเดียวนะครับใน สี่ทีมชาติอาเซียนนะที่เก็บชัยชนะในนัดแรกได้สำเร็จนะครับในเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านเวียดนามนะเพจนี้นะคุณผู้ชมก็คือ วี เอฟ เอฟ เนี่ยนะครับเขาลงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับชัยชนะของช้างศึกไทยว่า สำหรับชัยชนะการแข่งขันทีมชาติไทยที่เอาชนะทางด้านทีมชาติคีร์กีซสถานไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากเพจ เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพพร้อมเขียนข้อความร่วมแสดงความยินดีช้างศึกว่าทีมไทยออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายขอแสดงความยินดีกับไทยด้วยที่คว้าชัยชนะในการลงเล่นนัดแรกของรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มาฉลองไปพร้อมๆกัน โอ้โห เวียดนามก็ถือได้ว่าซูฮกกันใหญ่เลยนะครับสำหรับชัยชนะของทีมชาติไทยช้างศึกของเราในครั้งนี้นะครับก็ไม่เพียงแต่เวียดนามร่วมแสดงความยินดีหลายชาติอาเซียนนะครับเขาเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามรวมถึง เอฟ ซี ของคนไทยเองเนี่ยนะครับที่ชมเชียร์แล้วก็ตั้งใจตั้งตารอคอยนะครับการพัฒนาศักยภาพการเล่นของช้างศึกทีมชาติไทยนะครับก็ถือได้ว่าแมตช์นี้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ถือได้ว่าโอ้โหทำให้คนไทยมีความสุขมากๆนะครับคนที่เขาเป็นผู้ชื่นชอบนะครับกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับสำหรับในการแข่งขันนะครับใน นัดต่อไปคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทีมชาติไทยเนี่ยจะเจอกับทางด้านทีมชาติโอมานนะ ซึ่งเวลาการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแอดมินย้ำให้อีกครั้งหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับถ่ายทอดสดก็คือ พี พี ที วี แล้วก็ T-Sports เซเว่น นะครับทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมครับคอมเมนต์เนี่ยมาจากหลายเชื้อชาตินะแอดมินก็เรียบเรียงมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ รับชมนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรสำหรับชัยชนะของช้างศึกเราในแมตช์แรกนะครับหรือว่านัดแรกของเอเชียนคัพในครั้งนี้ นี่ครับคอมเมนต์นี้บอกว่าชัยชนะครั้งแรกจากอาเซียนขอบคุณจากอินโดนีเซียนะครับอันนี้แปล Google แล้วคุณผู้ชมซึ่งเขาพิมพ์เป็นภาษาอินโดนีเซียมานะนะครับอันนี้จากคนอินโดนีเซียนะครับก็ชื่นชม ทีมชาติไทยนะครับแล้วก็คนนึงบอกว่าฉันเป็นคนเม็กซิกันโอ้โหมาจากเม็กซิกันเลยนะและฉันชอบที่การเล่นของไทยพวกเขาเร็วแล้วก็ได้ dynamic มากๆเลยนะครับหากพวกเขายังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเร็วๆนี้เราจะได้เจอพวกเขาในฟุตบอลโลกโอ้โหแล้วก็เป็นแชมป์ของเอเชีย คำทักทายจากเม็กซิโกโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับซึ่งก็ขอให้เป็นจริงนะนะครับคนไทยก็รอเชียร์นะครับไทยไปบอลโลกเนี่ยคนไทยก็รอเชียร์มากๆเลยนะครับอยากให้เห็นนะครับอยากเห็นภาพแบบนั้นจริงๆนะ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยที่นำชัยชนะครั้งแรกสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความเป็นไปได้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยไม่มีชนาธิป เอกนิษฐ์และ ธีรศิลป์ถือว่าน่าประทับใจมาก ความคล่องตัวของผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฉันเป็นคนอินเดียนี่มาจากอินตราเดียเลยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับแห่งนี้แตกต่างจากทีมที่เราเอาชนะในปี สองพันสิบเก้า มากเขาว่าอย่างนั้นพวกเขาพัฒนาขึ้นมากความเร็วความเข้มข้น และความคล่องตัวนั้นเหลือเชื่อมากโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมไทยพวกคุณโชว์การเล่นได้ดีมากการโจมตีที่ดีการป้องกันที่หนาแน่นมันน่าทึ่งมากแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าไทยจะเล่นได้ดีขนาดนี้ทักษะของพวกเขา ดูมีคุณภาพระดับเอเชียดีใจที่ได้เห็นทีมอาเซียนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไทยฟื้นความภาคภูมิใจของอาเซียน หลังรอบแรกของ เอ เอฟ ซี Asian Cup นะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจริงๆครั้งนี้ไทยเตรียมตัวมาดีมากสำหรับเอเชียนคัพยินดี ด้วยเพื่อนร่วมชาติคีร์กีซสถานของผมเตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับเกมต่อไปยังคงมีโอกาสอยู่ครับ ทีมชาติคีร์กีซสถานอันนี้มาจากคีร์กีซสถานเลยนะครับมาคอมเมนต์ชื่นชมทีมชาติไทยนะครับเขาก็น่ารักนะนะครับน้ำใจนักกีฬา สำหรับแฟนคลับของทางด้านคีร์กีซสถานนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมชาติไทยภูมิใจมากๆเลยนะครับพวกเราอินโดนีเซีย ภูมิใจเพราะว่า สำหรับไทยเนี่ยนะครับเราต้องสนับสนุนเพราะว่าเป็นชาติอาเซียนเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาว่าผลงานโดดเด่นของทีมไทยแลนด์ทักษะระดับสูงมากแล้วก็ ผ่านการเล่นนะครับทั้งกายภาพการเล่นแล้วก็เรื่องของ ทักษะการเล่นนะครับที่งดงามขอให้โชคดีนะครับสู้ๆทีมชาติไทยนะครับซึ่งเขาก็ทักทายมาจากโคเรียนะครับ โอ้โหมีมาเม้นเยอะมากเลยคุณผู้ชมเกาหลีใต้ก็มีนะสำหรับทางด้านเกาหลีใต้ก็มาเม้นชื่นชมทีมชาติไทยในภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีมีหมดเลยนะครับรวมถึงคนนี้นะครับมาจากทางด้านสิงคโปร์นะครับอาเซียนของเรานี่เองนะเป็นกำลังใจให้ชาวอาเซียนนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับในฐานะ พลเมืองของอินโดนีเซียผมภูมิใจกับการปรากฏตัวของประเทศไทยมากอย่าให้ประเทศอื่นดูถูกชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยแลนด์เล่นได้ดีสุดยอดจริงๆทั้งรุกแล้วก็ป้องกันก็ยอดเยี่ยมฉันเห็นมันทั้งหมด เพราะว่าฉันดูถ่ายทอดสดนะครับโดยเฉพาะ ฉากที่ทีมโต้กลับอย่างรวดเร็วแล้วก็มีการบุกอย่างเป็นระบบทั้งการป้องกันแดนหลังที่ดีนะครับแข็งแกร่งแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้จากเกาหลีใต้นะเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นอีก ชั้นหนึ่งนะครับโดยที่ บรรลุเป้าหมายแล้วก็มันน่าทึ่งทีมไทยเนี่ยแข็งแกร่งมาจากไหนเนี่ยนะครับเขาบอกงี้นะครับบอกว่ามาจากเกาหลีใต้นะคนนี้แล้วก็คนนี้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับไทยที่นำชัยชนะครั้งแรกสู่ภูมิภาคอาเซียนนะหวังว่าทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้คำทักทายจากเวียดนามโอ้เวียดนามก็มาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นะครับของชาวอาเซียนด้วยนะครับของประเทศอาเซียนแล้วก็ทั้งเอเชียด้วยนะครับเม็กซิโกก็มานะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับมาเชียร์ทีมชาติไทยมาให้กำลังใจทีมชาติไทยรวมถึงมาคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับการเล่นของทีมชาติไทยที่เอาชนะคีร์กีซสถานไปได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองครับถือได้ว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกนะครับที่เปิดหัวได้สวยมากๆเลยสำหรับเอเชียนคัพ ของทีมชาติไทยช้างศึกของเรานั่นเองติดตามกันได้ใหม่ครับคุณผู้ชมครับคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดมินก็จะรีบนำมาเสนอต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลและกีฬารวมถึงฟุตบอลเอเชียนคัพด้วยสวัสดีครับ